วันนี้นะคะหลิงหลิงขอมาเล่าประสบการณ์นะคะ ที่น้องโจนี่นะคะ ลูกชายเนี่ยอยู่ๆนะคะ ก็มีแผลเป็นปื้นนะคะ อยู่ใต้จมูกนะคะ วันแรกเนี่ยดูเหมือนแบบเป็นแผลแพ้นะคะ แต่วันที่2เนี่ยมันเกิดเป็นแบบน้ำตุ่มใสๆขึ้นนะคะ หลิงก็เลยคิดว่าน้องเนี่ยน่าจะมีอาการเนี่ยเป็นเริมนะคะ ที่ปลายจมูกนะคะ หลิงก็เลยนะคะ ดูแลน้องเนาะ เพราะน้องบอกว่ารู้สึกแบบมีอาการแบบแสบๆนะคะ แล้วก็เวลาโดนน่ะน้องจะเจ็บมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอาการคันเล็กน้อยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเริมเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเชื้อไวรัสนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้อง เป็นแบบนี้ไม่ได้รักษานานๆนะคะ น้องก็จะรู้สึกมีไข้ตามมานะคะ ดังนั้นเนี่ยหลิงก็เลยเลือกนะคะที่จะทำยาให้น้องทานก่อนนะคะ กันไข้เนาะ ก็ที่หลิงอยู่เม็กซิโกนะคะ ไม่ได้หยิบอะไรมาเยอะนะคะ แต่หยิบตัวยาที่เป็นยาเขียวมานะคะ เพราะว่ายาเขียวเนี่ยมีฤทธิ์ช่วยแก้ไข้แบบไข้อีสุกอีใสนะคะ แล้วก็เลือกเป็นช็อกโกแลตของที่นี่นะคะ แล้วก็เพราะว่า สำหรับตัวน้องเองเนี่ยเป็นเด็กเนาะจะทานยาเม็ดไม่ค่อยได้นะคะ ก็เลยเอายาเม็ดนะคะบดผสมกับนมนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตเนาะ ส่วนที่บ้านเขาไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ก็น้องก็ทานแบบช็อกโกแลตแบบไม่ทานใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ หลิงก็เอาส่วนผสมนะคะ ก็คือ 1 เม็ดนะคะ มาบดขยี้นะคะ แล้วก็ต้มในน้ำ ต้มในนมเนาะ ต้มในนม แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ ให้ละลายนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเนาะ พอหลิงชิมแล้วมันก็มีกลิ่นหอมของสมุนไพรนะคะ แต่ก็ไม่ได้รสชาติอะไรมากนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นครึ่งนึงนะคะ ต่อนม1แก้วเนาะ หลิงก็ใช้ประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้น้องทานนะคะ น้องก็ทานได้โอเคมากๆเลยนะคะ น้องโอเคมากๆเลย เนี่ยค่ะ นี่คือเป็นวิดีโอที่ให้ทานนะคะ ก็เป็นประมาณวันถึง2วันแรกเนี่ย น้องก็จะมีเป็นตุ่มน้ำใสๆใช่ไหมคะ พอน้องทานนมนี่หลิงให้ทาน ประมาณ 4 ครั้งเลยนะคะ เช้ากลางวันเย็น แล้วก็ก่อนนอนนะคะ เพราะหลิงกลัวว่าน้องจะเป็นไข้เนาะ ถ้าเป็นไข้มันจะยิ่งแย่นะคะ พอน้องทานประมาณ วันหรือ2วันนะคะ แผลก็เริ่มแบบแห้งนะคะ เริ่มแห้งขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มตกสะเก็ดนะคะ ซึ่งน้องวันที่แผลเริ่มแห้งเนี่ย มันจะรู้สึกแบบ คันๆนิดหน่อยนะคะ แล้วก็บวกกับหลิงใส่ยาเขียวนะคะ ยาเขียวที่หลิงทำเองเนาะ แล้วก็เป็นยาเขียวที่มีสูตรของ สมุนไพรที่กันอักเสบอะค่ะ พวกลิ้นงูเห่านะคะ ฟ้าทะลาย ไม่ใช่ฟ้าทะลายโจร เขาเรียกว่าเสลดพังพรตัวผู้ตัวเมียนะคะ อันนี้ที่เห็นเป็นวันที่3นะคะ และนี่เป็นวันที่4นะคะ แผลเริ่มตกสะเก็ดนะคะ น้องก็รู้สึกคัน น้องก็แบบจับๆนะคะ แต่ก็พยายามให้ล้างมือนะคะ แผลน้องก็เริ่มแห้งลง แห้งลงแบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างที่หลิงใช้ยานะคะสำหรับใครเนี่ยที่มีน้องนะคะมีอาการแบบนี้นะคะ ก็ให้ลองสังเกตดูนะคะว่าแผลของน้องเนี่ยมันเป็นแผลตุ่มใสๆหรือเปล่านะคะ ถ้าน้องรู้สึกเจ็บไหมนะคะ รู้สึกคันไหมนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเริมค่ะตัวนี้นะคะ ก็แผลเริ่มตกสะเก็ดแล้วนะคะ หลิงก็ทานะคะ พอแผลประมาณนี้เนาะ อันนี้วันที่ 4 ที่ 5 แล้วค่ะ หลิงก็ใช้พวกว่านหางจระเข้นะคะ ทาบริเวณแผลของน้องไปตามไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ทานะคะ น้องก็จะแบบเป็นรอยแผลเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ น้องก็ที่จริงน้องก็โอเคนะคะ ก็หลิงให้ทานนะคะ ยาเขียวตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ โดยปกติแล้วต้องทานยาสมุนไพรตัวอื่นนะคะ อันนี้ประมาณ 7-8 วันได้ค่ะ น้องก็ ดีขึ้นนะคะ ไม่มีแผลเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่อยากจะใช้สูตรนี้นะคะ กับลูกหรือว่ากับตัวเองก็เอาไปลองใช้ดูนะคะ หลิงใช้ทั้งยาทาแล้วก็ยากินนะคะ ผลออกมาก็โอเคมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะที่หลิง ใช้รักษาลูกชายของตัวเองนะคะ เพราะว่าบ้านของหลิงเนี่ยจะไม่ค่อยไป รักษาที่อื่นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Happy Life Happy Healthy นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและสมุนไพรค่ะ วันนี้หลิงก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ